สวัสดีค่ะ พบกับแม่มิมนะคะ วันนี้แม่มิมจะมาแนะนำเครื่องดื่มสำหรับคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เตรียมเป็นคุณแม่คุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าแม่หลังคลอดนะคะ ดื่มได้เลยตัวนี้ต้องบอกว่าก่อนเป็นคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยถนัดการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรหรือน้ำหัวปีอะไรพวกนี้เลย แต่ว่าวันนี้ได้มาลอง Mommylicious ก็ดื่มเป็นประจำนะคะ รสชาติเนี่ยมันทานง่ายมากจริง ๆ และที่สำคัญเนี่ยสามารถทานได้ก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ขณะตั้งครรภ์ก็ทานได้นะคะนี่ก็ตั้งครรภ์ได้ประมาณ จะเข้าสู่เดือนที่ 6 แล้วนะคะ เราก็ดื่มเป็นประจำทุกวันเลย และรสชาติอ่ะดื่มง่ายมากเลยค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ แนะนำให้ทานกับน้ำแข็งค่ะ หรือว่าจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนมีลูกว่าแบบเอ้ยฉันไม่ถนัดเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอได้ลองของ Mommylicious เนี่ยคือได้ลองตอนหลังคลอดน้องมิลินนะคะ น่าจะประมาณปีที่แล้ว แล้วคือ ทุกรสชาติของเขาเนี่ยทานง่ายมากจริงคือถ้ามิมทานได้ทุกคนก็ทานได้บอกเลยเพราะว่าปกติเนี่ยจะ ติดน้ำหวานน้ำชง คือจะไม่ทานอะไรอะไรแบบนี้เนาะแต่พอได้มาลองของ Mommylicious เนี่ย คือต้องบอกเลยว่าแบบรสชาติทานง่ายจริงๆค่ะ
เรามาทานพร้อมกันเลยนะคะ นี่เลย 1 ขวดก็จะมี 300 ml นะคะ พอแกะขวดเนี่ยเขาก็จะซีลฟอยล์อย่างดีเลยเห็นไหมคะตรงนี้ เมื่อเปิดแล้วนะคะ ควรดื่มให้หมดภายใน 1 วันนะคะ หลังเปิดขวด
เลยน้องมิลินดื่มนมแม่มา1 ปีแล้ว เพราะว่าหม่ามีมีตัวช่วยดีๆในการบำรุงนมแม่ โอเค ต้องบอกว่าเขามีหลายรสชาติมากๆ แต่รสชาติที่เราชอบมากที่สุดก็คือซุปเปอร์หัวปลีค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำค่ะ
อ้าว ตัวป่วนมาแล้ว จะบอกว่าเครื่องดื่มของเขาไม่เติมน้ำตาลไม่แต่งกลิ่น เด็กๆก็ทานได้นะคะ เนี่ยน้องมิลินาแย่งหมามีทานประจำเลย เห็นไหมคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยจริงๆ